เอาพี่น้อง วันนี้เจ๊รัศมีแล้วสิพาเฮาขอ แนวทางขอโชคขอลาภอยู่อันต้นเต็มหมองนี้เพิ่นว่าเป็นเฮียนว่าเป็นเฮียนยาเพิ่นว่าซั่นว่า เป็นบ้านยาเพิ่นผู้เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะเพิ่นว่าห้องค่ำว่าซั่นว่า ตอนนี้เจ๊รัศมีเรากำลังสิหา เรากำลังสิขอให้เราสิทาแป้งให้ยาเพิ่นบ่เบิ่งทรงนี่ขอลองเบิงเก้ขอลองเบิงมาแต่กวงแต่ไก่หอมแท้เก้ <laughs> เทั้งหอมแป้งเทั้งหอมธูปวันนี้พี่น้องเอ้ยเกรัศมีแล้วขอน้ำแม่เพิ่นให้เห็นแล้วบ่เจ๊ตัวน้อยบ่เจ๊ขอตัวใหญ่ๆแหน่
ตัวใหญ่ๆเลยโอ้ยเล็กสุดยังหนายังไม่เห็นตัวเล็กแต่ตัวใหญ่ๆเลย คือตะแคงอะไรโอ้ยมันถูกไม่ยากเลย
ขอตัวใหญ่ๆแน่ว่าซั่น
ใหญ่ๆแน่มันบ่เห็นโอ้ยหอม
หอมแป้ง
ขอตัวใหญ่ๆแน่
หอมแป้งหอมแป้งค่ะ
ไปหอบยา
ไปไปปูไป อันออก12นี่บ่ได้อยู่ดีล่ะเจ้า <laughs> เอาบ่แม่นแม่นหรอบ่พี่น้อง
โอ้
แม่นบ่เจ้แม่นบ่นั่นเจ้าว่าตัวน้อยๆเพิ่นให้ตัวใหญ่ไป
ตัวน้อยๆเอา
ตัวน้อยๆคือเก่าโอ้แสดงว่าเพิ่นเป็นคนมีศีลเพิ่นเขียนตัวน้อย
ตัวน้อยนึง
โอ้แดดก็มาแล้วพี่น้อง
มันเป็น61ก็ออกไปแล้ว61
ฮะออกไปแล้ว 61
เออมันก็ออกไปแล้วมันให้รู้เนี่ย
เอากะสิบ่ปิ้นหัวของเจ้าอยู่บ่เจ้
โอ้โห61มัน91อะไรเนี่ยเนาะนี่61มัน91อะไรเนี่ยเอาหันออกไปแล้ว
61เป็น91ก็ได้แต่ว่าอยู่ต้นไม้นี่เจ้เห็นนั่น
เป็น61 มันออกมันอันหันหัวเป็น91อะไรเนี่ยเนาะ
61 แม่น
เป็น91อะไรว้ายมันให้แล้ว
เพิ่นให้แล้ว
ให้ตัวน้อยน้อย
ตัวน้อยๆบ่เจ้
เออตัวน้อยๆนะให้ตัวน้อยๆแล้วใครที่ก็ไม่เห็นหรอกมันตัวน้อย
ตัวน้อยแห้ง
มัน61มันให้61อัน91อะไรเมื่อแน่นี้ มันอันนั้นเนี้ยเอากันเลยเนอะแล้วแต่นี้
อืม
ออกว่ามันมี153เอากันเลยเนอะ เอากันหนึ่งอันมันมี 153เอาเป็นเอากัน
เข้าฝันเพิ่น เราบอกว่าตัวน้อยค่ะโปรดตัวใดก็เจ้เอาเว้าให้พี่ให้น้องเพิ่นฟังกันน่ะ
อันนั้น 61
61
61มันออกไปแล้วมันอันหัวเป็น91อะไรนี่เนาะ
มันสิหันหัวเป็น91เพราะว่า 61มันออกไปแล้วแต่ว่าเจ้เห็น61แม่นบ่
แมน แมน เป็น61
ตัวเดียว
เออเดี๋ยวรถมันมาเขาหลีกแล้วรถมัน
อืม
หลีกแล้วรถมันมา เออมันเอาต้นบก
นี่บ่เจ้นี่บ่
นี่ละขอต้นบกไว้ขอต้นมันน่ะ
เอามือออกเนี่ยหม่องนี้เออนี่นะ
มันให้61 มันให้ 61หันหัวนี่เป็น91อะไรเนอะพี่น้องเนอะนี่ละมันให้ต้นบกไงนี่มันให้
เพิ่นให้ 61 เพิ่นให้61
61มันออกไปแล้วไม่กินหัวเป็น 91
เอาลงจากหน้าเนี่ยเพิ่นว่าเห็นหน้าเออเกรัศมีเด้อค่ะเด้อพี่น้องเกรัศมี
เออ 91 นี่ 91เนาะ 91 91แล้วว่าหัวมันให้ 61แล้วหันหัวเป็น 91นี่ละนี่เนอะพี่น้องกันมันให้โชคให้ลาภไม่ให้เป็นง่ายๆนี่
เออ เออ บ่ได้ง่ายๆได้มาจากไสเลขอัน
นี่มันเลย แล้วต้นบกในบ้านมันนี่
ต้นบกไงอ๋อ
ต้นบ้านที่บ้านมันนี่ล่ะ
เพิ่นคือได้ข่าวว่าซื้อคักซื้อแหน่แต่อันได้หมดซุอย่างซุแนวย้อนเลข
แมน แมน แมนในตู้เย็นในบ้านในเฮ็ดบ้านน้องลูกเลี้ยงมาหาอะไร
บ่
โอ้ยก็ไม่ได้ตายย้อนเลขเลยล่ะได้กินน้ำเลขน้ำเบอร์เลยล่ะ
ได้กินน้ำเลขน้ำเบอร์
เฮ็ดน้ำมือ ร้านก็ว่ามีเฮ็ดได้กินน้ำเลขน้ำเบอร์
อืม
นี่ล่ะเป็นซอยเหลือนี่แม่นหนีหลาย
ดีคักเนาะเจเนาะ
แม่นเลี้ยงเนาะโอ้ยหายแล้วได้อยู่นี่เกิดมามีบุญนี่อีกล่ะ
<laughs> มีบุญเนาะเจ้าเนาะ
เกิดมามีบุญ
เขาคือว่าเห็นฮอดน้ำห่านพระน้ำหยัง
น้ำผ่านภาคอันนี้กินน้ำผ่านภาคเนี่ยได้กินน้ำสีภาคแน่ได้กินน้ำต้นไม้แน่ได้กัวได้น้ำกัวอันกัวได้กัวมัดนึงก็ได้ เมื่อนั้นก็คือเลขแล้วก็ได้60 บาทอยู่เลขแล้ว 91
อืม โอ้ยเนาะ
19 อ่ะหมอได้กัวมัดนึงหรือเลข
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นอันคนดวงดีเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แหละน้อง
แต่ว่าคือเห็นวงกลมอัน91กับอัน36
แม่น
คือตัวนี้ตัวมักแม่นบ่เจ๊
แม่นโตมากนี่ล่ะโตมากเลขในปีหนึ่งเด้อ
มั่นใจหลายปานใด
เออมันใจแล้วว่าหันซื้อมาหันซื้ออัน16ไม่ออก61นี่เลขบ่กลับ
งวดนี้สิซื้อจังใด
เลขน่ะ แล้วอีกซื้อ91ซื้อ91แล้วอันนี้91
19119เลยบ่
แม่น1991งวดนี้มันเลขในวันที่หนึ่ง
แต่ว่าเราสิเน้น 9119เด้อพี่น้องเด้ออันเจ๊ตู่ขออนุญาตแปลจักหน่อย
อืม เออแม่นแม่นเอาเลย แม่น แม่นแม่นเออ
อันดีจังหนึ่งที่เจ้ข่อยเฮ็ดคลิปเจ้า
เออ เออแม่น
เข้าเจ้าว่าเจ้เอ้ยข่อยเบิ่งรัดเจ้รัศมียามใดนี่ข่อยลี่เบิ่งแล้วลี่เบิ่งอีกเพิ่นว่า ข่อยฟังเล่าบ่เข้าใจข่อยต้องเบิ่ง3เที่ย4เที่ยแล้วจังข่อยจังค่อยเข้าใจว่าซั่นบางคนเนาะ
เออแปลเอาแปลเอา
เทิงเพิ่นก็มักว่าเจ้านี่เทิงเว้าเทิงหัวเทิงเว้าเทิงยิ้มเพิ่นเขาเจ้ามักหลาย มันบ่ซีเรียสเพิ่นว่าเลขเล่าถูกบ่ถูกก็บ่ได้ว่าแล้วว่า
อืมเนี่ยมัน
แต่ว่าโตเกรัศมีนี่
อืมอืม
ได้กินน้ำเลขน้ำเบอร์อีหลีบ่เจ้
อืมนั่นนี่แหละได้กินได้เรียกมันเหมือนลูกในมหาวิทยาลัยเป็นจบ ได้กินมันมีเงินมีทองก็ได้กินน้ำเพิ่นนี่ล่ะได้กินน้ำโตน้ำลาดนี่ล่ะ
บ่
งานก็บ่มีเหตุได้กินน้ำเลี้ยงเงินบ่ขาดได้ก็ย้อนตัวนี้ล่ะมันช่วยเหลือ
ติ
มันช่วยเหลือมันหนักมันหมุนบ่เอือดนี่ล่ะมันดีหลาย
เฮียนหลังหนึ่งก็ได้ย้อนเลขย้อนเบอร์ว่าติ
เออได้เลยได้ตู้เย็นตู้หยังอยู่นั่นตู้เย็นตู้หยังได้หมดทุกอย่าง
ได้น้ำเลขน้ำเบอร์
เออ แม่นซื้อเลขบ่หันบ่กลับซื้อ16ไม่ออก61
คือว่าส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัย
แม่ได้จบแล้ว
จบแล้ว
ลูกเรียนมหาจบแล้ว
เฮ็ดงานแล้ว
เฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดงานแต่ว่าอันเอาเรียนภาษาอยู่
ข่อยได้ยินข่าวบ้านใกล้เรียนเคียงเขาว่า
เออ
บัดพ่อแต่ลูกจบมหาวิทยาลัยปุ๊บซื้อเลขบ่กลับเลยว่าซั่นแม่นอยู่บ่
มาเออเออ เออ แม่น
<laughs> ตั้งแต่กี้นี่ลูกเรียนอยู่นั่นซื้อเลขนี่
เออเอา โยงสิ
ถูกซุงวด
ครับ
กลับพร้อมบัดพ่อแต่ลูกจบ
เงินนั้นเงินน่ะบ่ได้กลับเลขโอ้ยเสียหลาย
บ่กลับจักงวดแล้วเจ้
เออหลายอยู่
หลายอยู่แม่นบ่
หลายหัวอยู่
เริ่มจากนี้ไปสิกลับบ่
มากลับหลากแล้ว
ลาบแล้วเอาตัวใดแน่ๆเด่นตัวใดแน่ๆ
เรียกอันน่ะ เล่นตัวนี้ล่ะเล่นตัวนี้
ใส่ 61 91
แม่นไม่ให้มันออก61
บ่
นั่นน่ะตัวนี้
เด่น 91เอาถือให้เพิ่นเบิ่งอีกจักรอบเอา บัดนี้เราสิกลับเลขแล้วเด้พี่น้อง
แม่นกลับแล้วมัน
ตั้งแต่กี้นั่นเลลูกเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนั่นซื้อเลขเข้าซุงวด
อืม นั่นๆ อืมอืม
ได้ฮอดตู้เย็นได้ฮอดเคียงซักผ้าได้ฮอดเฮ็ดเฮียนแม่นบ่เจ้
เออ เรียนเฮียนมาเลยเฮ็ดมาเลยเฮียนเฮียนต้องรู้ว่าหาอะไร
ส่งลูกเรียนจบมหาวิทยาลัยพอแต่ลูกเรียนจบปุ๊บลูกได้เฮ็ดงานปั๊บซื้อเลขบ่กลับบัดทีนี้
เออ เออ
บ่ถืกเลขพี่น้อง แต่ว่างวดวังหันซื้อ16มันออก
61
61บัดนี้หกอัน61นี่ได้มาแต่ไสเก้อยู่ต้นไม้นี่บ่
61นี่ต้นไม้นี่
บ่เจ้าก็เลยกลับหัวนำเนาะ
แม่น แม่นไม่ตามหัวไรแปลเอา
แปลเอา
แปลลูกเออแม่น
เอาพี่น้อง FC ค่ะ
9 กับ6
เออ
ตัวเดียวกัน
เจ๊รัศมีเนาะข่อยก็ดีใจหม่องหนึงได้มาเฮ็ดคลิปเจ้เล่าเพราะว่า FC สิเที่ยวเบิ่งอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า
นะ อืม
เจ้เจ้าฮ้อนบ่เจ้
<laughs> บ่ฮ้อน
เอาลงเอาลงให้พี่น้องเพิ่นเว้าเอายับมายับมาพี่น้องเพิ่นมักเจ้าเว้าคือหยังนี่
เออ เออ โอ้ยยังเว้าบ่ชัดอยู่
<laughs>
เออมาเว้าบ่ชัดมันสิอยากเบิ่งอยู่
เออเพิ่นอยากเพิ่นมักเบิ่งเจ้าดิเจ้เพิ่นว่าเพิ่นลี่เบิ่งแต่เจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ เออแต่ว่านี่เอาเลยเด้อนี่เอาโลด91นั่น
เพิ่นมัก ติ
91นี่เอาไว้ที่1นี่ล่ะ6 1อันโอ้ยเสียใจเด้ซื้อเลขบ่กลับตับแตก
สิเลขบ่กลับตับแตกเลย
เอออีล่ะอีจื่อแล้วมัน
เอองวดนี้เอาแท้ๆ
เออ แล้วแต่มาให้ร้อยมันร้อยเนาะบ่ถูกเลย
บ่
อืมเลยบ่กลับเอาว่าให้
เพราะว่าซื้อโตเดียวโคโลตั้งแต่ 16
แล้วแต่เหลือเดียว แล้วนี่ตัวเดียว
ข่อยไปร้านตำบักหุ่งข่อยถาม
เออ
เขาเจ้าถามว่าเจ๊ตู่ได้เลขตัวใดเอาคือบ่นำเจ๊รัศมีบ่เจ๊รัศมีเราซื้อเลขบ่กลับว่าซั่นเขาเจ้าว่า
เออ โอ้ เนี่ยนักไม่กลับ
ข่อยก็เลยแนะนำเขาเจ้าว่าต่อไปนี่เจ้าถามเล่าปุ๊บคันเราซื้อตัวนี้เจ้าเฝ้ากลับเอาตัวกลับลัดไว้โลดเด้อซั่นดอก
บ่ ส่วนมากบ่ค่อยเห็นเอาหรอกส่วนมากบ่ค่อยเห็น
อืม บัดนี้ลูกเรียนจบแล้วซื้อเลขบ่ถูกเลย
เรียนเออ เออนี่บ่ถือเลย
บ่แม่นว่าซื้อบ่ถูกเลขนี่ถูกซุงวด
นี่ บ่ถือนี่เรียนบ่กลับนี่คือบ่กลับ
เออถูกซุงวด แต่ว่าหังบ่กลับ
อืมนี่บ่กลับ
<laughs> เอาขอบคุณเจรัศมีหลายๆจ้า
เออเป็นแม่นะ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะมันหมาน